เราเราไหวอยู่ตรงไหนทุกแก๊งเนี่ยมามามาเราเยอะเรารวอแล้วเนี่ยมามาคนออนคนยี่สิบห้าคนสักสิบคนแล้วนี่นะครับคนคนลงครับขอช่วยจูนรถที่ไหนได้ไหมครับเป็นห้าเจ็ดห้ามันเป็นกล่องจูนเล็กนะครับลุงโอเคป่ะกล่องจูนเล็กเปลืองไหมอาหาซื้อกล่องจูนใหญ่ดีกว่าป่ะผมเออผมจูนใหญ่ไปสามคันแล้วไงครับอ๋อมามเดี๋ยวผมจูนในรีก็ได้วห้าเจ็ดห้าครับกล่องจูนเล็กไม่รับประกันเลยเดี๋ยผมไม่ค่อยได้จูนอ่ะ เอาแค่ขี่สนุกสนุกพอครับผมไม่ได้เน้นนีออนขาวคันนี้ครับเที่ยจูนีออนจูนีออนต้องให้ตีว่ะอันหนึงนะไอตีไอตีไปไหนวะไอตีมานี่ดิหกเจ็ดสองไอตีเลขอะไรครบยางพี่ตีเลขอะไรตานเป็นเดียวรับลงเลขอะไรเลขห้าเจ็ดหกมึงไปจูนรถให้เขาแป๊บหนึ่งดินีน่ะนีออนอ่ะันน้นอ่ะ คันสีขาวช่วยหลับจางะตะกี้นี้กูลืมเออเ,อ,อเฮ้ยไอ้เฮียเด็กใหม่ไปไหนแล้ววะเด็กใหม่แล้วอ่ะไอ้เด็กใหม่อยู่ไ,<ป>ไหนวะไปไปเอารถเข้ไาไปสัตว์กูเจารถกูอไอ้เหี้ยไอ้เด็กใหม่อยู่ไหนสบายครับอยู่ไหนเนี่ยประหาขี่ตะวันเทียมหน่อยครับรถรถอีกคันอยู่ที่แฟงครับ ให้กุญแจไปแล้วเหรอใช่ครับไอ้แฟงเอากุญแจรถมาดีไ้สัดไอ้แฟงไอ้เฮียนี่ขโมยรถกูนะไอ้สัตว์อะไรบางคนละคันเขาบอกอ่ะเอาคันไหนกุญแจรถคันไหนอ่ะอีกเซเว่นใช่ปะมีของก่อนใครไหมของก่อนใช่ไอ้แฟงไอ้สัตว์ลองร้องก่อนดิไอ้เฮียนี่ใจนี่นะใช่สัตว์ F575 ไอ้เฮียนี่จะขโมยรถกู ไม่ได้ขโมยครับลุงแตกเสิดแตกลุยเิ็นแซงยังไงเนี่ยแตกีค <Hello. S 2> <Hello. S 1> เลย,ยมาละยังไม่แตกพ <Okay. S 2> ี่หายังไม่แตกโอเคไอผมแ่าจะไปก่อนชาววานเขาเชียวเลยก่อ, <Okay. S 2> อนแรกเลยที่คันนี้ต้องจูนใหม่แมงไม่ดีเท่าไอคันนั้นเลย มันกากจังวะเอาไหนตามตามครับครับคุยพี่ตะวันตั้งหนึ่งครับตามตามเอาคันสีขาวให้ใครอ่ะให้ให้ให้แฟงไปครับได้แล้วได้แล้วเอาแลคันสีขาวตามต้องให้ดูได้แล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยแฟงจะบิดกูไอ้สัส <laughs> แฟงเขาอยากลองครับ <laughs> อยู่ไหนอะตาม อยู่อยู่อู่ครับอยู่อยู่ตอนอยู่ตันที่ไหน เล็กเลเท่าไหร่อันนี้สปอร์ตใช่ไหมพี่ไม่ใช่ดำแบบน,นี้ดำเลยอ่ะใช่แล้วจะเปลี่ยนสีได้ทีอ่อ,องเปลี่ยนสีองเปลี่ยนสีดำก็ได้นี่ In, ไอเบียร์ไม่ใส่พี่ไฟไฟหน้าไม่แต่ง จะวันรบกวนซ่อมรถขนาดแบบพี่ผมมองเห็นรถมันเลยเนี่ยบูบี้อะพี่เดี๋ยวว่าออกแล้วออกแล้วพึ่งเข้าเนี่ยสวัสดี่หนึ่งวัสดีพี่สวยเตีอะไรทั้งหูสู้พี่ไม่ได้อะไอ้เหี้ยเมาส์คีย์บอร์ดใจ้ะเขามาลันนเงินล้างกันอยุดไม่เห็นไม่ไปหรอครับไม่เห็นเจอหรือว่ารถพี่ไม่ลงวัดตรง เลนทียพเล่นด้วยคนน้อยอ่ะสติ๊กเกอร์เป็นสีดำรับที่ว่ามีตัวสีน้อยๆครับต่างนีใช่กันนะอีกไหมพี่ อันอันนี้ก็ได้พี่ที่เป็นสีดำนี่ดำก็จอกดำจอกดำครับนี่อะไรอะนี่ไม่ใส่พี่มีสีอะไรบ้างสีดำสีขาวมีสีแดงมะไม่มี สีขาวนี่ครับก็มีโชคมั้งไหโชคนี่โชคคำหน้ามันน่าจะต้องเปิดฝาพีมโมเมนก์เห็นไอคิวมันหลังๆครับเอาสีดำครับ สีดำไม่เอาอนี่หละอนต่อพี่มองผมมองไม่เห็นอะไรเลย,เลยคอนโซลแล้วคอนโซลสีดำพี่เอ่อฉากสีขาวครับ ไหนอะ่ะนี่อะไรคอนโซลหน้าปะใช่ผมแต่งแตง่งัหลังก็ได้พี่ผมมองไม่เห็นอะ่ะมันปรับมองคนนั่งข้างไม่ได้ที่ว่ามันมีเยอะๆน<ๆ>ะใช่ไหมใส่ใส่ใส่แล้ว อันอันไมเกนะที่มาอันนี้ครับน,นี่เอาที่มันเป็นได้แดงนะอะได้แดงอันนี้ก็ได้พี่มันไมเกได้แมัแต่งไม่ได้เยอะพวกปีกไมได้แล้วโ <Okay. S 1> อเคเปตวันอยู่พอดีเลยแรกของจูนเลยได้ปะครับกู้นะครับกู้จะจูนคันนี้เหรอครับใช่ใช่ คันไหนคันที่ถูกขับอะใช่ใช่จะจนใหม่บอกอันไหนเลยบอกผมคอลงดีกว่าผมควนไม่เห็นบอกดำแดงอ่ะนี่ก็ได้ครับดำแดง

ลอ,องแท็สีขาวได้ป่มไม่ใส่ดีกว่าเลปิดหมดเลยอันเนี้นสนนสะสะพยเลยสะผมลบควนแต่งที่หลังสดได้ไห ้างหน้าอัน,นที่มีลินล้นอะลิ้นดำๆนั่นว่าธนาคารไหนอะฮัลโหลอันนี้อันเนี้ยเมเกียเมเกียครับอ่าน,นี้นะยังอ่ะอันสุดทา้ายเลยครับใช่ปะอันสุดทา้ทายใช่ไหมครับใช่ใช่ครับสุดท้ายต้องรองสุดทา้ายใช่ไหมครับ

มัเป็นสีขาวดำมัมีใช่ไหมครับก็แล้วัตรมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้วันม่น้นะเอไอนะใครมาเลเบลเดี๋ยวนี้เลยนะถ้ามีชื่อครับถีมนนึง<อ>บบเลยนะม,ม,ยนะมึงมาเดี๋ยวนี้เลยนะยนเกมอะไรเกมอะไรงเรย์ยตายแล้วน้องอ่าคอยู่แถวแถวนี้แวแถวนี้ผมพอยนี อ๋อ oh, ันตัวดท้ายอะผมไม่รู้่าเตอน,นี้กครบหารอไม่เจออะไอ้เนี่ยหารอไม่เจอเว้ยตตะเว้ย ให้ข่าวตะกี้มันเป็นเส้นขาวดำมาอันนี้อาจารย์ติดติดเหรออันสูงๆได้ไหมครับห้าสิบปีอันนี้ก็ได้ครับรับตู้เอ้ไมันนี้ได้เอาครับนั่นแหละเอาดำมาแอ้าหาหลังๆดูครับ หลังสุดมีไหมหนังสุดอ่ะเออเ่าทัดไฟลงมาครับลงมาไฟครับไลงไฟครับไครับไฟอันนี้ก็ได้ครับอ๋ออันอันอันเมื่อกี้ครับอันนี้ก็ได้ครับเหมือนอย หลังไม่ใส่ครับ <S <S เหมือนแล้วหกก้านแต่จริงๆก้านมันต้องใหญ่กว่านี้ไปไฟหลังใช่ไหมครับแค่นี้ก็ได้ออกเพราะน่าจะประมาณอันที่สองครับขอดูอันแรกก่อนได้ไหมครับนี่เดิมดีสองครับพี่บอ๊อบเลเวลเทสไซเออเอาของจุ๊ดให้ผมก่อนได้ไหมครับอะไรนะขออนะนี่จะเสร็จแล้วครับวันนี้เสร็จอะไรแม่แม่เดรินลองอันแรกอันแรกอันแรกอันนี้อันที่สอง,สงครับเอาอันแรกดีกว่า เดด้ายนะปีกมันไม่ใช่ปีกไอเนี่ยมันแตกปีกไม่ได้หรอมันมีแต่ปีกนี้หรอสปอยเลอร์หลังแล้วมมีมีผมยังไม่ได้ใส่ไม่มีด้วยหรอไม่เห็นเลยอ่ะมีมีมีผมยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวให้จัมพันใส่ไม่ไม่ใช่หบบถึงรถกูดนี๋อาไม่มีตรงมันมีแค่เนี้ถ้าเป็นคันเก่าอ่ะมันจะมีเยอะกว่านี้ ครับเบสต้องไปธนาคารป่ะเฮ้ยเอาดิตาม JK ไม่ได้ไปตามตามมาวิวตามไปกำลังไปกินอ,อ,อ,อะไรอ่ะกินธนาคารไหมนี่กินเลเวลกันลืม ลอรถมาดิคนขับรถคารไงชิโลยเดือดเบรกไม่ตทีไม่งานกันแล้วนะถึงอย่างนั้นมันเป็นราคาไหนราคาไหนมีเลขใกล้ที่สุดวิบากเอาวิบากเหรอหรือยังไงมันใกล้สุดเลยพี่ข้าางงล่่นนัมาดิมาดิเราเราเราไหวอยู่ตรงไหวตุกแก๊งเนี่ยมามามาเราเยอะเรารวมแล้วเนี่ยมามาคนออนครบยี่สิบห้าคนสักสิบคนแล้วนี่ แต่ว่าคนออลเราคุกมจัดจัดลันจัดลันจัดลันจัดอ้าวไม่มีใครไหวยังไม่เข้าโอยอีกเนี่ยมีบากใช่ไหมบวกโอ้โหหรบอเปล่ากรือเปล่แต่ฉันรัดสามสิบนะไปด้วยนะของซิ่งของซิ่งของซิงอย่าลืมอย่าลืมด้วยนะผมตบเลย่อนชุดเถิดนะชุบนะอุ้มจบเพื่อนนะนาอุ้มชุบนะใหญ่เพื่อนนอนนานนะอุ้มด้วยนะมันโดนม้นอุ้มชุบเลยอ่ะมันลืมมันลืมใหญ่แอ้มันกักแอ้มันกักแอ้มันกัดเดี๋ยวมันกักได้พุงมองมาด้วย วางกลางนไ่ไเอ่จับ่จับหัวจับหวกัไปนี่เราว่าค่ายทหารเราไหวอจริงอ่ะนกโเยยับตรงนี้อะแลวห้อไหวค่าทหารตรงนี้กัวอะไรเนี่ยเบลลี่กัวไไรนี้มันมีแต่โรนันโดโรนันโดอยู่วิบากนีเราอยู่ไหนนี่จะสโรนับโดนะววิบาก เนี่ยคนเรายังไหวเลยไม่มีที่สุขหัวนอนเลยสัสไหนพวกเราวะเราอยู่ไหนครับพี่บาวอยู่พี่บัวอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งไหนวะเี่เบล่ซ้ายเข้ามาอยู่ฝั่งซ้ายตรงนั้น

สนามนำดิสนามนำดิมึงจะกลัวทำไมมึงถึงสนามบ้ามึงนำเลยกินเออกินนำไปเลยน้องเพื่อตายชุบด้วยไม่บอลไหวไหวมึงเอาคนน้อยนะไหวคนอ้อมมันจะมาเอากูคนอ้อมเอาขวาเออนั่นแหละนั่นแหละเลยชุดเบี้ยแล้วหน่ยชุบเวี้ยหน่อยกลางวงไฟช่วยเวี้ยหน่อยช่วยเวี้ยหน่อยกูโดนยิงกูโดนยิงซูชุบคนนึงเลี้วเร็้ยวก่อนคุณจะโดนแทงแล้วหน่อยชุบเวี้ยหน่อยชุบเวี้ยหน่อย

กินหายไปไหนวะตายยาผมไม่ไหยไม่อยวผมไม่ได้คุณสมบูรณ์เลยยาดดิเพื่อนมบอันเบรดเบรดรีเพื่อนเกล้านะี่เกล้าพี่เกี่เกล้าแกจะทำไรพี่ได้นะพี่ได้นะพี่ได้นะพี่ยับดี แล้วเกี่ยไปเล่นคันไปคันไปได้สยเฮ้ยสีรีเพื่อหน่อยดิสีเจ้าอยู่กดีอยู่ดีดีชุดน้งแมชุดน้งแมชุดเสากองบออเพื่อนดิชุดเานกลงบอกเพื่อนดิ ด้านนนนนไหเฮ้ยเราเฮ้ยเราถอยมาก่อนดิเราถอยมาดีอยู่ตรงเนินก่อนมึงชุบเพื่อนแล้วถอยมาตรงเนินก่อนมาเล่นตรงเนินก่อนมึงมาเล่นครบตรงเนินก่อนมาโค้ชไปตีตรงเนินก่อนไปชุบเพื่อไอติหระวังมึงไปชุบไปติดลยชุบไปติดลยชุบไปติดลยพิงเฮ้ยระวัง มาเล่นตรงเนินมาเล่นตรงเนินมาเล่นตรงเนินไปช่วเพื่อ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 นแป๊บนึงมาเล่นตรงเนินก่อน JK มาเล่นตรงเนินก่อนมาเล่น JK มาเล่นตรงเนินก่อนแม่งเยอะชิบหายเลยมึงเล่นตรงเนินก่อนถอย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 ตรงเนินไปดุเพื่อนดีกับมาก่อนไม้ตาบุญไม่ตาบุญไ้วย นอๆรอก่อนรอก่อนเยอะเออมึงมึงเล่นเคลียร์เคลียร์ก่อนดิเคลียร์ดิเดี๋ยวมึงอก่อนรอก่อนรอก่อนอก่อนขึ้นเนินไม่ได้ครับผมโดนไม้ตัยไหวไหนอยู่ไหนอยู่ไหนขึ้นมาขอขอเื่อนอยิงเบสไปดิพี่เจมเออเออไยเเบสชุบเลยเบสชุบเลยดี๋ยวชุบเลยชุบเลยยิงให้เพื่อนเราตายเพื่อนเราตายอ้อนตายอ้อนตายตายไอเจ้ามึงช่วยเบสวันก่อนหนึ่งศพพี่เจมหายศพพี่เจมหายพี่เจมยืนหน้าประตูเออเอาเก้าเอาหกเอาหกีพี่ตีมึงช่วยออนหนึ่งทีมึงช่วยอ้อนหนึ่งที คนนึงมาไรก่อนนะแล้วแล้วกระถ่งเข้าไปแล้วมันกระถ่งเข้าไปเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พวกมันเข้าไปก่อนเดี๋ยววก่าเราหมดเลยเกิดหมดเลยโอเคเห็นตัวพี่เตรียมแล้วเดี๋ยวพีวไปช่วยพี่เตรียมผมไปชว์เองนะผมไปชว์เองยิงผมนะยิงผมนะจบแล้วป่ะโอเคยังอยู่จุดได้ปะได้ป่ะได้ป่ะช่วยไม่ได้ครับช่วยไม่ได้ครับตบไม่ตรงมึงเด้งหน่อยเดะบอกมันเด้งเดะ ่ทั้งหมด้วยกาแฟไว้หัวเยี่ยมเอ๊ะมีใครมีกาแฟมีกาแฟมีทุ่มยิ่งยิ่งยิ่งยิมงตาม9คนหนึเอาคนหนึ่งขอหน่อยแม้นกูจะไปละถอยมาถอยมาชุบแล้วมึงจะเข้าไปตายหาพ่อมึงหน่อยเบสอย่างโง่ดิเบสตามตายตามตายลุงตายตามไม่ตายตามไม่ตายหลังเข้าหลังเข้ามึงไม่ดูหน่อยอ่ะไอ้สามหลังเข้าแล้วหลังเข้านั้วเนาจบแล้วปิดหลังให้หมดก่อนปิดหลังให้หมดจอดจบแล้ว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  จบแล้วไปทุกข์เาด้วยเชี่ยเบสอย่าเล่นโง่ดิมึงอ่ะจะลงไปทำเฮี้ยอะไรก็ไม่รู้แล้วอ่ะเด็กๆนี่ไม่มันจะมีพวกไอไอแก๊ปมาป่ะไอแก๊ปมันอยู่ไหนวะไอแก๊ปไม่มาหรอไอแก๊ปอ่ะ มาจะไม่มาไม่แก๊บอ่ะมันมากูบอกให้มันมาแล้วแต่มันไม่อยู่แล้วเนี่ยมันหายไปไหนเออมันบอกกูเข้าไปตามที่เมืองหลักอยู่ไอ้แก๊บอ่ะไปไปขึ้นวอลิไปไปขึ้นวอลไอ้เบสไอ้เบสไปขึ้นวอลไปวอลพื้นอ่ะไอ้พี่วอลจะไม่ไมไมของต่อประมาณสี่สิบสี่สิบฟุตนะไปทมาแบ่งเลยมาแบ่งเลยเนี่ยเพื่อนมันได้ขึ้นวอลเยอะจัด ล <Bien ven ido> อมะล right? ้วกินเสียโดนผมจับเซ่จริงไม่มีด่าบอโดมันใส่ไปบอลโดมันนั่งอยู่บนรถกูไม่ได้ละมึงพี่ไม่ค้โดนนะส่งมันกลับสัตว์กูสาบเป็นห่วงมึงชุบมึงเด้อทีนี้อ่ะมันจริงจรนงมันจริงจริงก็คันนี้ปัดป่ะคนนี้เนี่ยเหินฮะเดินไม่ได้แล้ว ก็เล่นไปทิศอื่นมาแม่งไม่คุ้นชินกับรถที่นี่เลยวะ่ะไม่ชินเยอะ่ะ